เคยสงสัยกันไหมครับว่ารถเมล์สาย แปด เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่
D C Mo versus, make a wish for a purpose, purpose to
สวัสดีครับ BossKerati ครับ จริงๆได้ยินข่าวมาหลายรอบแล้วเนอะเป็นสายรถเมล์ที่ดังที่สุดข่าวที่ผ่านมาล่าสุดก็จะเป็นรถเมล์ตัดหน้าทางรถไฟที่กำลังจะปิด แล้วก็มีเสยอนุสาวรีย์มีชนตอหม้อ บี ที เอส แล้วผู้คนในเมืองไทยเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ยรถเมล์สายเนี้ยมันต้องซิ่งมากๆแน่ๆเลยฮะ Fast and Furious อะแต่ว่าวันนี้ครับผมจะไปพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่าเขาขับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ารถเมล์สาย แปดเนี่ยมันมันต้องไปขึ้นตรงไหนเพราะว่าไม่เคยขึ้น แต่ว่าที่ research มาคือมันจะเริ่มจากแฮปปี้แลนด์แล้วไปจบสะพานพุทธนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวจะกด Grab ก็หวังว่าลงแถวนั้นแล้วเราจะเจอรถเมล์สาย แปด ครับ
อ่านไม่ทันแล้ว
ผมจะไปลงตรงแฮปปี้แลนด์ตรงสถานีแรกของรถเมล์สาย แปดอะพี่ เคยนั่งแท็กซี่ไปขึ้นรถเมล์ปะ
เพื่ออะไร
โอเคครับ ตอนนี้เราทดลองแอปในแท็กซี่ มันจะใช้ จี พี เอส จับว่าเราเดินทางไปแล้วกี่กิโลเมตร แล้วก็แบบความเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะบอกหมดเลย
เอาไว้วัดว่าคนขับรถเมล์เนี่ยขับไวแค่ไหนนะ
ใช่ พี่ผมรู้นะ ถ้าพี่เกินนะผมรู้นะ
เออ นั่นดิ นี่ไงสายแปด นี่ไง นี่ไง
โอเคครับ ก็ใครที่เคยนั่งรถเมล์สาย แปด นะครับ คุณมีความรู้สึกยังไง หรือแบบมีเหตุการณ์อะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างตอนนี้เลย ผมกับพี่วันอยากอ่าน <laughs> ประสบการณ์ของคุณนั่นแหละ เอาไปแล้ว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 พี่พี่ต่ายบอกมาว่าถ้าอยากมันให้นั่งข้างหลังสุด เขาบอกว่าคนเราสามารถไหลจากซ้ายสุดไปขวาสุดได้ โอเค อันนี้คือแอปที่จะตรวจสอบความเร็วว่ารถคันนี้วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ เราวิ่งด้วยความเร็ว สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งไป หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรแล้วเห็นปะ
เอาจริงก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะ
ไม่ อาจจะไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนป่ะ คนดูสาคาดหวังว่าจะว้าวว้าวว้าวไม่ วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดนะครับแต่เลิกด้วย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นไง
ร้อยหนึ่งอะ
<laughs> ตอนนี้ผ่านมา สามสิบสอง นาทีแล้ว วิ่งไป เจ็ด โล
เจ็ดโลครึ่งชั่วโมงเจ็ดโลเนี่ย
ด้วยความเร็ว สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
slow life มากๆ
slow life สุดๆ คุณทำผมผิดหวังนะครับสายแปดคุณทำผมผิดหวังมากสี่สิบ นาทีผ่านไปกับอีก สิบ กิโลเมตรนะครับ เรารู้สึกว่าร้อน เอาจริงถ้าเกิดในรถเมล์เขามีบริการขายน้ำดื่ม น้ำหวาน น้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมซื้อนะ พูดจริง เก็บไว้ให้ปรับปรุงนะครับ ผ่านมา สิบหกจุดหก กิโลละด้วยระยะเวลา หนึ่งชั่วโมงกับอีกเจ็ดนาที อ่ะตอนนี้นะครับถึงอนุสาวรีย์แล้ว ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นที่ที่สายนี้เคยแบบบินขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ผมว่าเป็นไปได้นะตอนเนี้ย คือไม่รู้หรอกว่าหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์ว่ารถเมล์สายแปดขับเร็วหรือเปล่าไม่รู้ แต่ประสบการณ์ของผมตอนนี้คือไม่เร็ว อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งตอนนี้ตอนกลางวัน หรือว่าสองเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด หรือว่าสามเป็นเพราะตอนนี้ผมอยู่ผิดคัน อาจจะมีแบบหนึ่งในห้าสิบคันที่ไวสุด แต่เราแบบดวงไม่ดีพอที่จะได้คันที่ไวที่สุดอะไรเงี้ย
ก็คือได้คันไวนี่คือดวงดีใช่ไหม
ดวงดีคือคุณไปถึงเร็วไง ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงสะพานพุทธแล้ว คิดว่าน่าจะไม่เกินสิบนาทีน่าจะถึงแล้ว ถึงสะพานพุทธละ ไปลงกัน หลังจากที่เดินทางด้วยรถเมล์สาย แปด หนึ่งคันถ้วนนะครับ ตั้งแต่สถานีแรกถึงสถานีสุดท้าย ระยะทาง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตร ที่นั่งมาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาทีเนี่ย ไม่มีช่วงไหนเลยครับ ที่รถเขาขับเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใครที่อยาก adventure ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะสาย แปด ไม่ได้ขับอันตรายทุกคัน อย่างน้อยก็คันนี้แหละ และจำไว้เสมอนะครับ ถึงปลาจะเน่าแค่ตัวเดียว ก็สามารถทำให้ตายทั้งบ่อได้อยู่ดี
จริงเหรอ
จริง
แต่ต้องเตือนใจให้หยุดเอาไว้ ตรงนี้ได้ไหม ตรงที่เราไม่ทันได้บอกอะไรว่ารักมากแค่ไหนหยุดเอาไว้ ตรงนี้ก็พอ อยากจะขอดูแลแบบนี้เรื่อยไป ให้ใจยังเต้นแรง